สวัสดีครับ ครั้งนี้เราก็จะมารีวิว SH Figuarts Shinkocchou Seihou กริโตมัง ครั้งนี้เราก็กลับมาอยู่กับของจากไลน์ SH Figuarts นะครับ ซึ่งก็จะเป็น Gridman จากเดงโคโชจินกริโดมังหรือก็คือ Gridman เวอร์ชันทีวีซีรีส์ original ที่เป็นหนังโทคุนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ไม่ใช่ Figuarts ธรรมดานะครับ เขาทำออกมาในลายของ SH Figuarts Shinkocchou Seihou ที่เขาจะพยายามทำมาให้เหมือนกับชุดสูท actor มากกว่า Figuarts ปกตินะครับสำหรับหน้ากล่องนี้นะครับ ก็จะตามสไตล์ของ Shinkocchou Seihou เลยก็คือจะเป็นหน้ากล่องแบบปิดนะครับ แล้วก็จะเป็นรูป close up หน้าของตัว figure นะครับ ซึ่งดีไซน์หน้ากล่องนี้ก็ดูหรูแล้วก็ดูสวยมากเลยนะฮะ ถ้ามองผ่านๆไม่บอกเป็น figure นี่นึกว่าเป็น close up ของชุดนะครับ และตรงนี้ก็จะมีชื่อเป็นภาษาญี่ปุ่นตัวเล็กๆเขียนไว้นะว่ากริดโดมัง ส่วนด้านข้างกล่องข้างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นชื่อ Gridman The Hyper Agent เป็นภาษาอังกฤษนะฮะส่วนด้านหลังกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีให้ดูตัวอย่าง action แล้วก็กิมมิคคร่าวๆนะครับว่าสามารถขยับได้ประมาณไหนบ้าง แล้วก็มี option part อะไรประมาณไหนบ้างนะฮะ ส่วนด้านข้างกล่องอีกข้างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นชื่อภาษาอังกฤษของ Gridman เหมือนกับอีกข้างเลย ส่วนด้านบนกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นโลโก้ลาย SH Figuarts สำหรับแพ็กเกจก็จะประมาณนี้นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไปแกะดูของข้างในกันเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไง เมื่อแกะมาจากกล่องเราก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ โดยรวมนี่สวยมากเลยนะครับ ทรงนี่ดูใกล้เคียงกับในหนังมาก รวมทั้งพวก detail หลายๆจุดก็ทำมาเหมือนกับชุดที่อยู่ในหนังเลยนะฮะ เดี๋ยวลองไปดูรายละเอียดใกล้ๆพร้อมจุดขยับกันนะครับ มาเริ่มดูกันที่ส่วนหัวนะครับทำออกมาได้สวยมากๆเลยนะฮะ สีที่ลงมาก็ดูดีมาก พวก detail นี่ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างละเอียดเลยนะฮะ ที่ part ตานี่ก็ทำมาเป็น clear part แล้วก็มี texture ด้านในทำให้ดูมีมิติแล้วก็ดูใกล้เคียงกับในหนังมากเลยนะฮะมองจากด้านหลังหัวก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนจุดขยับช่วงหัวก็จะหมุนไปซ้ายไปขวาได้ 360 เอียงซ้ายเอียงขวาได้ ก้มได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็เงยได้ถึงขนาดนี้ ส่วนช่วงหัวไหล่ก็จะเป็น butterfly นะครับ โยกมาข้างหน้าได้ถึงขนาดนี้ ตรงส่วนเกราะไหล่นี่เขาก็จะแยก part มาเป็นช่วงบนกับช่วงล่างนะครับ ก็จะขยับได้แบบนี้ แล้วก็ยังขยับยกออกมาจากช่วงไหล่ได้แบบนี้ เพื่อที่จะได้ไม่ขวางจุดขยับเวลาที่ยกแขนขึ้นด้านข้างนะครับ ส่วนช่วงแขนก็ยกขึ้นยกลงได้ 360 แล้วก็ยกขึ้นด้านข้างได้ถึงขนาดนี้ ส่วนต้นแขนก็หมุนไปซ้ายไปขวาได้ 360 ซึ่งจะเห็นว่า texture ที่แขนเนี่ยเขาก็ไม่ทำมาเรียบๆนะครับ ก็ทำมาเป็นเหมือนกับว่ามีรอยยับของชุดอยู่นะฮะ ก็ช่วยทำให้ดูเหมือนกับว่าเป็นชุดแบบในหนังนะครับ ข้อศอกเป็น double joint งอได้ถึงขนาดนี้ และที่ช่วงกรอกแขนตรงนี้ก็จะหมุนไปซ้ายไปขวาได้แบบนี้ ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของ Gridman ก็คือแขนซ้ายขวาจะไม่เหมือนกันนะครับ ข้างซ้ายจะมี acceptor ติดอยู่แบบนี้ ซึ่ง detail ของ acceptor ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ลงสีมาได้ละเอียด แล้วที่คอตรงกลางนี่ก็จะเป็น clear part ด้วยนะครับ ส่วนข้อมือก็จะเป็น ball joint หมุนไปซ้ายไปขวาได้ 360 ยกขึ้นยกลงได้แบบนี้ ส่วนในช่วงลำตัวก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ สีเงินที่เขาทำมาให้นี่ก็สวยมากเลยนะฮะ ที่คอตรงกลางนี่ก็จะเป็น clear part ค่อนข้างดูดีเลยมองจากด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งที่ backpack นี่มันเป็นจุดที่ทำให้ผมรู้สึกตังหงิดตังหงิดอยู่นะครับ เพราะว่ามันสามารถถอดออกมาได้ แล้วก็จะเจอกับรูปริศนานะครับ ซึ่งก็ไม่แน่ว่าอนาคตจุดนี้อาจจะเอาไว้ใช้รวมร่างเป็น Thunder Gridman หรือ King Gridman ก็ได้นะครับ ก็หวังว่าเขาจะทำออกมา ส่วนจุดขยับช่วงลำตัวก็จะหมุนไปซ้ายไปขวาได้ เอียงซ้ายเอียงขวาได้ แล้วก็ก้มได้ถึงขนาดนี้ เงยได้ถึงขนาดนี้ ส่วนช่วงต้นขาก็จะยกไปข้างหน้าได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็ยกไปข้างหลังได้ถึงขนาดนี้ ยกขึ้นด้านข้างได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็หมุนไปซ้ายไปขวาได้แบบนี้ ส่วนหัวเข่าก็จะเป็น double joint งอได้ถึงขนาดนี้ ที่ part หน้าแข้งนี้ก็จะมี detail ของรอยยับเหมือนกันนะครับทำออกมาได้ค่อนข้างดูดีเลย ส่วนข้อเท้าก็จะหมุนไปซ้ายไปขวาได้ เอียงซ้ายเอียงขวาได้ ยกขึ้นได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็ยกลงได้ถึงขนาดนี้ ส่วนช่วงปลายเท้าก็ยกขึ้นได้ถึงขนาดนี้ ส่วนที่ใต้เท้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นสีดำเรียบๆ ไม่ได้มี detail อะไร เทียบกับ robot ทามาชิกันดั้มก็จะต่างกันประมาณนี้นะครับ กันดั้มก็จะตัวค่อนข้างเล็กกว่านะหัวกันดั้มก็จะสูงที่ประมาณหัวไหล่ของกริดแมน เทียบกับเดนจิและคาเมนไรเดอร์หมายเลข2+1ใน line Figuarts เหมือนกันก็จะต่างกันประมาณนี้นะฮะ กริดแมนก็ตัวค่อนข้างสูงกว่าเดนจินะครับ แต่ว่าก็จะเตี้ยกว่าคาเมนไรเดอร์นิดนึง เทียบกับ Figma Gridman เวอร์ชันอนิเมะทั้งร่างหลักและร่าง Universe Fighter ก็จะต่างกันประมาณนี้นะฮะ ในเรื่องขนาดตัว Figuarts ก็จะเตี้ยกว่าทั้งร่างหลักเวอร์ชันอนิเมะและร่าง Universe Fighter เลยนะครับ ส่วนในเรื่องของทรงก็ค่อนข้างจะต่างกันพอสมควรนะครับ เวอร์ชันอนิเมะก็จะดูผอมกว่า ส่วน Figuarts นี่ก็จะดูเป็นทรงเหมือนกับคนใส่ชุดแบบในหนัง original มากกว่านะฮะ ส่วน option part นะครับก็จะมีมือจับอาวุธ 1 คู่ มือเหยียดนิ้วตรง 1 คู่ มือเหยียดนิ้วแล้วงอ 1 คู่ มือแบแบบหงิกนิ้ว 1 คู่ มือชี้นิ้ว 1 คู่ มือแบ 1 คู่ มือจับอาวุธแบบถือเอียงๆ 1 คู่ โล่ Barrier Shield ที่ทำ detail ออกมาได้สวยมากเลยนะฮะ ดาบ Plasma Blade part ด้ามจับสำหรับตอนที่เปลี่ยนเป็น Thunder Axe part ปลายดาบ Plasma Blade สำหรับตอนที่เปลี่ยนเป็น Thunder Axe ส่วนวิธีเปลี่ยนเป็น Thunder Axe นะครับ ก็สามารถแปลงร่างแล้วก็เปลี่ยน part จาก Barrier Shield ได้เลยนะครับ ขั้นแรกให้ดึงตรง part สีขาวนี่ ขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็หมุน part นี้ ไปด้านหลัง จากนั้นก็ค่อยดัน part สีขาวลงไป แล้วก็มาพับตรงส่วนโล่ทั้งสองข้างให้เข้าหากันแบบนี้ จากนั้นก็เอา part ปลายดาบ Plasma Blade มาติดเข้าไปที่ตรงนี้ แล้วก็ถอดด้ามจับ ออกมา แล้วก็เปลี่ยนเอาด้ามจับสำหรับ Thunder Axe มาติดเข้าไปแทน เท่านี้จะเปลี่ยนจาก Barrier Shield เป็น Thunder Axe ได้แล้วนะครับ กิมมิกนี้เจ๋งมากเลยนะฮะ แล้วนอกจากนั้นก็ยังสามารถเปลี่ยนเป็น Gridman Sword ได้ด้วยนะครับ ขั้นแรกก็ถอด part ด้ามจับออกมาก่อน แล้วก็เปลี่ยนกลับไปใช้ part ด้ามจับของ Barrier Shield อันเดิม จากนั้นก็ถอด part ปลายดาบ Plasma Sword ออกมา แล้วก็เอาดาบ Plasma Sword ทั้งอันมาติดลงไปแทนแบบนี้ เท่านี้ก็จะเปลี่ยนเป็น Gridman Sword ได้แล้วนะครับ Effect Part ลำแสง Grid Beam วิธีติด Effect Part ก็ให้มาถอด Part Acceptor ที่แขนข้างซ้ายออกมาแบบนี้ แล้วค่อยติด Effect Part ลงไป เท่านี้ก็จะทำเป็นตอนที่กำลังปล่อย Grid Beam ได้แล้วนะครับ 私はハイパーエージェントグリッドマン ลอง pose เป็นเหมือนกับเวลาที่กริดแมนคุยกับพวกนาโตะผ่านหน้าจอของจังดูก็จะได้แบบนี้นะครับ ด้วยสเกลแล้วก็ detail ที่เขาทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ ถ้าเกิดว่าจัดแสงดีๆเนี่ยจะได้อารมณ์เหมือนกับในหนังมากเลยนะฮะเพราะว่าเขาทำตัว figure ออกมาได้ดูค่อนข้างใกล้เคียงกับชุดในหนังมากเลยนะครับ ลอง pose เป็นฉากตอนที่นาโตะกำลังจะรวมร่างกับกริดแมนก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ อันนี้ผมก็เอาเดนจิมาแทนนาโตะนะครับ ซึ่งพอเทียบกับตัวกริดแมนแล้วเนี่ยสเกลก็ดูใกล้เคียงกับในหนังมากเลยนะครับ ที่นาโตะเขาก็จะตัวเตี้ยกว่ากริดแมน ลอง pose เป็นตอนที่บินขึ้นหลังจากที่รวมร่างกับนาโตะเรียบร้อยแล้วก็จะได้แบบนี้นะฮะ pose ออกมาได้ดูใกล้เคียงกับในหนังมากเลยนะครับ เอามาจับเล่นเป็นฉากแบบในหนังได้เลย ที่พอรวมร่างเสร็จแล้วเขาก็จะเหาะขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็ ค่อยๆหมุนตัวเข้าไปใน computer world ขนลุกนะครับ เล่นแล้วขนลุกเพราะว่ามันดูเหมือนในหนังมากเลยอะ ลองมา pose เป็นเหมือนกับตอนที่กำลังขยายร่างดูก็จะได้แบบนี้นะฮะ พอ pose ท่านี้แล้วนี่ก็เอามาเล่นขยับเข้ากล้องเหมือนกับว่ากำลังขยายร่างได้จริงๆนะครับ ประมาณนี้ ลอง pose เป็นตอนตั้งท่าเตรียมสู้ดูก็จะได้แบบนี้นะฮะ ออกมาดูดีมากเลยนะครับ ด้วย detail ของพวกรอยยับของชุดตามตัวเนี่ย ก็ช่วยทำให้ได้อารมณ์ดูใกล้เคียงกับในหนังมากขึ้นไปอีกนะ
スパークビーム
ลอง pose เป็นท่าตอนที่ปล่อย Spark Beam ออกไปก็จะได้แบบนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เสียดายเหมือนกันที่เขาไม่ได้มี effect part ของ Spark Beam มาให้นะครับ นี่ผมก็เอา effect part ปิ้วๆของ Iron Man มาใช้แทน ก็พอจะเอามาเล่นด้วยกันได้อยู่เหมือนกันนะครับ
ネオ超電導キック
ลองมา pose เป็นท่า Neo Chodendo Kick ที่เป็นท่าไม้ตายกระโดดถีบขาคู่ของ Gridman ดูก็จะได้แบบนี้นะฮะ ซึ่งในหนังเนี่ยมันก็เป็นท่ากระโดดถีบที่ค่อนข้างจะดูแปลกมากนะครับ ด้วยข้อจำกัดของ CG ในยุคนู้น แต่ตัว Figuarts ก็สามารถเอามา pose ท่านี้ได้แปลกเหมือนกับในหนังเลยนะครับ ด้วยจุดขยับช่วงลำตัวที่ยกซ้ายยกขวาได้นะครับ ก็จะ pose เหมือนกับว่าขาเอียงลงมาข้างล่างได้แบบนี้เหมือนกับในหนังเลยนะฮะยิ่งพอหาไคจูมาประกอบฉากแบบนี้แล้วยิ่งช่วยให้ดูได้อารมณ์ขึ้นไปอีกนะครับ
プラスマブレード
ลอง pose เป็นตอนที่ดึง Plasma Blade ออกมาจาก Barrier Shield ดูก็จะได้แบบนี้นะฮะ พอเขาให้ Option Part มาทั้ง Barrier Shield แล้วก็ Plasma Blade เนี่ย ก็ช่วยทำให้เอามา pose ท่านี้ได้ดูใกล้เคียงกับในหนังมากขึ้นไปอีกนะครับ
電光大激剣グリッドマンソード
ลอง pose เป็นท่าตอนที่เพิ่งได้ Gridman Sword มาจากทูตแห่งเสียงเพลงดูก็จะได้แบบนี้นะฮะ
サンダーアックス
ลองเปลี่ยนจาก Gridman Sword ให้เป็น Thunder Axe แล้วก็ pose ท่าเหมือนกับกำลังจะปาขวานออกไปดูจะได้แบบนี้นะฮะ ลูกเล่นของ Option Part Barrier Shield นี่ผมค่อนข้างจะชอบเลยนะครับ เพราะสามารถแปลงร่างได้ทั้ง Barrier Shield Gridman Sword และ Thunder Axe ได้จริงๆแบบนี้นะครับ
グリッドビーム
และแน่นอนว่าขาดท่านี้ไม่ได้นะครับ กับท่าไม้ตายประจำตัวอย่าง Grid Beam ซึ่งก็ pose ออกมาได้ดูดีมากเลยนะครับ ด้วยจุดขยับของช่วงหัวไหล่ที่เป็น butterfly ก็สามารถ pose ได้ตั้งแต่ตอนที่เอาแขนมา cross กันเพื่อชาร์จนะครับ แล้วก็ด้วย effect part ตอนยิง Grid Beam ที่เขาให้มาก็ช่วยทำให้ pose เป็นท่าตอนที่ปล่อยแสงออกมาได้ดูใกล้เคียงกับในหนังมากขึ้นไปอีกนะลอง pose เป็นท่าตอนที่กำลังปล่อย Fixer Beam ดูก็จะได้แบบนี้นะฮะ ในหนังนี่ทุกครั้งหลังจากต่อสู้เสร็จก็จะต้องปิดด้วยท่านี้นะ
グリッドハイパービーム
ลอง pose เป็นท่าตอนที่ใช้ Grid Hyper Beam ดูก็จะได้แบบนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นท่าที่ใช้ในตอนสุดท้ายเลยนะฮะ ซึ่งนี่ผมก็เอาไฟมาส่องๆเล่นดูให้มันดูเหมือนกับในหนังที่เขาปล่อยแสงสว่างออกไปนะครับ ก็ดูพอได้อยู่นะครับ ลองมา pose ท่าคู่กับ Gridman ในร่าง Universe Fighter เหมือนกับโปสเตอร์โปรโมทงานอีเวนต์ Gridman World ดูก็จะได้แบบนี้นะฮะ พอมา pose ด้วยกันแบบนี้ก็อาจจะดูแปลกๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัว Figma Gridman Universe Fighter จะค่อนข้างสูงกว่าพอสมควร จะไม่เหมือนภาพ art ในโปสเตอร์ที่ตัวค่อนข้างจะสูงใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่าแค่ได้เอามา pose ท่านี้นี่ก็ชื่นใจแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ SH Figuarts Shinkocchou Seihou Gridman ตัวนี้โดยส่วนตัวแล้วนะครับผมประทับใจมากเลยนะ หลังจากที่รอมานานตั้งแต่สมัย Ultra X ในที่สุดก็มี Action Figure Gridman เวอร์ชัน Original ดีๆออกมาสักทีนะครับ ซึ่งด้วยสีที่เขาลงมาค่อนข้างดี แล้วก็ detail ที่ทำมาได้ละเอียดมากนี่นะครับ ทั้งพวกรอยยับของผ้าตามตัวเนี่ยก็ยิ่งทำให้ดูใกล้เคียงกับเป็นชุดเหมือนกับในหนังจริงๆด้วยนะครับ แล้ว option part ก็ให้มาค่อนข้างครบด้วยนะครับ part มือนี่ให้มาเยอะมาก แถมมี effect part Grid Beam มาให้อีก แล้วที่ประทับใจมากเลยก็คือ part โล่ Barrier Shield ที่แปลงร่างได้ทั้ง Gridman Sword และ Thunder Axe จริงๆด้วยนะครับ เป็นกิมมิคที่เจ๋งมากเลยสำหรับคะแนนนะผมจะขอให้ไปที่ 9 เต็ม 10 ครับ ให้ 9 เลยนะครับ เพราะว่าประทับใจมากที่ขอหักไปคะแนนเดียวเลยนะครับ ก็คือจุดขยับ butterfly ของช่วงหัวไหล่นะครับ ที่ผมรู้สึกว่าอยากจะให้เขายกมาข้างหน้าได้มากกว่านี้นิดนึง เพื่อที่จะได้ทำท่าตอนชาร์จ Grid Beam ได้สวยกว่านี้นะฮะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยแขนมันจะเอามา cross กันได้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แค่จุดนี้จุดเดียวจริงๆนะฮะ ที่เหลือนี่รู้สึกว่าเป็น action figure Gridman ที่ perfect มากตัวหนึ่งเลยนะฮะ รู้สึกว่าสมราคามากเลยนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนๆ Gridman และอยากได้ action figure Gridman เวอร์ชัน original สักตัวหนึ่งเนี่ยผมก็แนะนำ SH Figuarts Shinkocchou Seihou นี่เลยนะครับควรค่าแก่การมีเก็บไว้มากสำหรับการรีวิวในครั้งนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ใครที่รับชมมาจนถึงตอนนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ มีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับ SH Figuarts Shinkocchou Seihou Gridman ตัวนี้ หรือว่าจะเกี่ยวกับซีรีส์ Gridman เวอร์ชันทคุซัตสึ original หรือว่าจะเกี่ยวกับอนาคตคิดว่าเขาจะออกเกราะ Thunder Gridman กับเกราะ King Gridman มาอีกหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้ที่ตัว Figuarts ด้านหลังก็มีรูปริศนาอยู่นะฮะ ส่วนตัวนี้ผมก็อยากจะให้เขาออกมาให้ครบเลยนะครับ รวมทั้ง Gridman Sigma ด้วย หรือว่าอยากจะติชมรายการก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เต็มที่เลยนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าเกิดว่าดูคลิปนี้จบแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าชอบมากๆก็ยังสามารถกด Super Thanks เพื่อช่วย support ค่าน้ำค่าไฟให้กับช่องได้ด้วยนะครับ ส่วนครั้งหน้าจะเป็นอะไรเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับครั้งนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่เสาร์หน้า ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ